ร้านสะพานเหล็กออนไลน์วันนี้เรามาชวนตีสนุกกันนะครับ เกมของเครื่อง Famicom Side Pocket ใครเคยเล่นบ้าง ก็จะมีฉากหลายฉากนะครับ เราก็ไต่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง World Class เลยนะครับ เกมเล่นไม่ยากไม่ง่ายนะครับ เพลินๆด้านบนจะมีบอลให้เราทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ ถ้าเกิดบอลหมดก็ game over เลยนะครับ สมมติเรายิงไม่ลง ตรงนี้ก็จะลดลงทีละครึ่ง ลองดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดลูกขาวลงหลุมเลยก็จะเสียหนึ่งบอลเลย เห็นไหมครับ กด B แล้วก็กดปรับตรงหัวไม้คิวได้นะครับ จะแทงแบบ follow หรือจะแทงแบบสกรูก็เลือกกันไปแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เกมนี้นี่มีเทคนิคแล้วก็มีลูกเล่นมากมายนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ วันนี้เราจะมีบอกวิธีการเพิ่มลูกบอลด้านบนนะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบหก ลูกทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่อาจจะยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็อยากจะได้ลูกบอลเยอะๆ เดี๋ยวเรามาบอกกันตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ จะกด B ค้างไว้แล้วกดจะแทงซ้ายแทงขวาปรับองศาได้เลยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ จะแทงเบาแทงหนักก็เลือกกันไปนะครับ ถ้าเราแทงผิดสีคะแนนก็น้อยนะครับจะมี warp zone ด้วยนะครับ เกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆ เล่นกับเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ ลงไม่ลง จะลงไม่ลง ลงไม่ลงก็ได้คูณสองนะครับ ได้ลูกบอลเพิ่มมา เดี๋ยวเราจะบอกเทคนิคในการเพิ่มลูกบอลตรงนี้นะครับ ทำให้สามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ไปที่ title ก่อนนะครับ ที่ title นะครับ แล้วก็กด สตาร์ทเข้าไป ระหว่างฉากนี้กดซ้ายขวาขวา B ขวาซ้าย B ซ้าย B ขวาซ้าย B แล้วรอสักครู่นะครับ ไม่ต้องกดอะไรแล้ว จะมีเสียงนะครับ แล้วบอลตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ลูกนะครับ จริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาลองยิงทิ้งทิ้งยิงขว้างกันดูนะครับ โจ๊ะไม่ไม่ลดนะครับ เขาบอกว่าได้ สองร้อยห้าสิบหก ลูก ไม่รู้แล้วถึงไม่ถึงแต่ว่า ยิงกันเพลินๆยังไงก็ไม่หมดนะครับ ทำให้เราสามารถลองเทคนิคหรือว่าจะเล่น ลูกกระโดด เอ้ย จู๊บ อ่า เล่นเพลินๆสนุกๆได้นะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เล่นเกมให้สนุก มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ